สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมาดูช่องของผมเองนะครับ ก็คือช่องหล่อเท่นะครับช่องผมนะ คือทุกคนน่าจะรู้ว่าคลิปนี้เนี่ย เป็นคลิปที่คนกดไลค์น่าจะเยอะสุดแล้วมั้ง ประมาณ 118 คน คนกด dislike ในมุมมองของผมคือ ตอนนี้3คนนะครับ ตอนนู้นเป็นประมาณ 150 นะตอนที่มาเห็นตอนแรกอะแล้วก็คนกด dislike 7นะ ตอนนี้ลดนะครับ ก็จะมาฟังเพลงที่ใช้ในคลิปเนี้ย
Yeah, baby, you, you,
จะมาฟังกันนะครับว่าเป็นยังไง ดูที่คนอื่นด้วย
바보야 오늘은 안 된다고 말하지 마. 오늘만큼은 내게도 꼭 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 이쁘게 말하는 것도 많이 연습했어. 보고 싶어도 참으라고 하지 마. 바보야 오늘은
แล้วก็ไปฟังเพลงกันเลยครับ เพลงอะของจริง ถ้าอยากฟังเพลงชื่อ You นะครับ You แปลว่า You เนี่ย น่าจะรู้นะครับ
바보야 오늘은 안 된다고 말하지 마. 오늘만큼은 내게도 꼭 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 이쁘게 말하는 것도 많이 연습했어. 보고 싶어도 참으라고 하지 마. Baby 난 좀 억지 부리는 것도 맞아. 오늘도 내 눈물 연기로 받아낸 너와의 데이트. 보고 싶어도 매일 꼭 잡고 있어도 나는 네가 안아주기만 하면 사르르르르 녹아. Yeah, baby you, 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 yeah, yeah, you, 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 yeah, yeah. Baby 난 좀 욕심 부리는 것도 맞아. 오늘도 못되게 떼를 써 받아낸 너와의 데이트. 사랑한다고 매일 고개 못해도 나는 네가 안아주기만 하면 사르르르르 녹아. Yeah, baby you, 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 yeah, yeah, you, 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 yeah, yeah, you, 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 yeah, yeah, you, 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 yeah. 서투른 내 맘이 너에게 닿을까봐
แต่ว่าสำหรับที่เพลงแปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะ
손잡는 것도
ฟังไม่ออกด้วยซ้ำว่า
많 이 떨 리는 난데
ภาษาอะไร
오늘도 배웠는 걸
ภาษาอังกฤษ
날 더 닮아가던 걸 이젠 내가 널 닮아서 함께 웃고 있던 걸. Yeah. You, yeah. 그대를 닮아서 맘이 더 큰 사람이 되면 그댈 내 품 안에 꼭 안아줄래요. You, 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 yeah, yeah. You, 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 yeah, yeah.
คิดว่าผมจะสนใจอีกแล้ว ก็มีแค่นี้แหละครับ กับไอ้คลิปนั้นนะครับ เพลงมีประมาณ2 นาทีนะครับ ทำไมคลิปผม4 นาที แล้วก็ผมขอถามอะไรอย่างหนึ่งหน่อยนะครับว่า ระหว่างแบบคลิปเกมพวกนี้ แล้วก็คลิปแบบเนี้ย คลิปแบบเนี้ย แบบเนี้ย หรือว่าแล้วก็คลิปแบบตอนที่ผมทำแรกๆแบบไหนละแบบพวกเนี้ย ทุกคนแบบอยากให้ผมลงคลิปแบบไหนครับ คอมเมนต์มานะครับว่าอยากให้ผมลงคลิปแบบไหนแบบเกมว่าแบบอันนี้ว่าแบบพวกนี้ เลยแบบพวกนี้ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมแบบ คลิปนี้นะ ว่าแบบตอนแรกนะครับ ก่อนที่แบบจะทำคลิปแบบนี้ คือก่อนที่จะทำคลิปนี้นะครับ ไว้แล้วบ๊ายบาย